สวัสดีค่ะ ชื่อกิฟนะคะ มาจากเพจ Pa.ued ค่ะ บ้านเราก็มีแมวทั้งหมด สาม ตัวนะคะ มีพี่ปือเป็นพี่คนโต แล้วก็อุ๋งอุ๋ง แล้วก็น้องเปียกค่ะ เป็นน้องสาวคนเล็ก จริงๆก็เป็นคนที่ชอบแมวอยู่แล้วค่ะ ก่อนรับน้องปือมาเลี้ยงเนี่ยก็ชอบไปติดตามน้องแมวบ้านอื่น พอรับน้องปือมาเลี้ยงก็เลยแบบว่าเปิดเพจตัวเองค่ะ เป็นชื่อเพจว่า Pa.ued หลังจากที่รับน้องปือมาเลี้ยงนะคะ เราก็ต้องปรับตัวแล้วก็ปรับบ้านให้เหมาะกับเขาด้วยค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็งอกของใช้แมวมาเต็มบ้านเลย เราก็จะมีแชร์ความน่ารักแล้วก็แอบมีแชร์ความน่าเหวี่ยงของน้องในเพจตลอดเลยค่ะ ส่วนคลิปที่พี่นุชชอบมากที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นคลิปอาบน้ำของน้องปื๊ดค่ะ อันนั้นก็คือยอดวิวจะสูงเป็นพิเศษเลย เพราะว่าบ้านเราเป็นบ้านที่อาบน้ำแมวเองค่ะ แรกๆเราก็ใช้ไดร์เป่าขน แต่ว่าหลังๆเนี่ยเราอยากหาสิ่งอำนวยความสะดวกมากขึ้นก็เลยมาเจอกับ PANDO เนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าบ้านเราเลี้ยงแมวระบบปิด การหาสิ่งอำนวยความสะดวกที่ปลอดภัยเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญค่ะ ของหลายๆอย่างเราก็ใช้ของ PANDO และตัวที่เราชอบมากที่สุดก็คือเครื่องเป่าขน พี ดี ห้าสิบ ตัวนี้ค่ะ ช่วยให้เราเหนื่อยน้อยลงแล้วก็ปลอดภัย เราก็มั่นใจให้ PANDO ดูแล แคร์แมวๆของเราค่ะ